พี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไป พี่น้องป้องปก มาเด้อพี่น้อง กินกุ้ง กินกุ้งอัน กุ้งแดงนำยายบุญ กินยากยากพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จะว่าคิดได้คิดดีจังใด เอาซื้อกุ้งมาให้กิน เทศกาลกินกุ้งเขา ตัวบักใหญ่แต่ว่าบ่มีบ่อนกินพี่น้อง มีแต่หัว กุ้งอีหยังจังขอมีแต่หัว บนบ่กิน บ่กินน้ำจิ้ม บ่กินหยัง เพราะว่ามันเค็ม กล้ามมันพี่น้อง มันเค็มอ้อยมอยแล้วเนี่ย กุ้งอันเนี้ย เขาต้มน้ำปลา ต้มน้ำปลาพี่น้อง ไปบ่ไปนำดอกมื้อนี่ ไปเฮ็ดงานบ่ไปนำดอก What? ไม่ what? What you want? ถามมันบ่ปาก
The card. Ja, just det.
โอ้ย มันหยังบัวบัดนี้ ซื้อการ์ด ซื้อการ์ดกุหลาบ เพิ่นแลบลิ้นปิ้นตา หลอกล่อเฮา เพิ่นซื้อการ์ด I love you for you for หยังบุมาให้ โอ้ ฝรั่งนี่ เขาคิด เป็นเรื่องแบบโรแมนติกเล็กๆ น้อยๆ โน่นนี่นั่นเนาะ เออ ยายบุญก็เห็นเป็นเรื่องขำๆ สำหรับเราอะ เพราะไง อันนี้สิมันกินบ่ได้พี่น้อง มันเค็ม นี่มันก็เอาไว้ค่ะ เอาค้อนเคาะเอา เคาะกินไส้มัน กินข้างในมันนี่ กล้ามมัน กล้ามมันคือกล้ามอีปูเฮานี่ โอ้ย มันคือกุ้งอัน กุ้งแม่น้ำบ้านเฮาล่ะ หัวปูปู หัวปูปู หาบ่อนกินบ่มี พี่น้อง แพงซื่อๆ แพงหาบ่มีบ่อนกิน นี่หาคนกินอยู่ห่างน้อยๆนี่แหม มากินข้าว นี่ว่าฉันบ่ไปนำเด้อมื้อนี้ ฉันขี้คร้านละฉันสิเตรียมของลงกระเป๋าลง ของลงกระเป๋าแล้วแพ็คกัน เพิ่นสิแพ็คพวกกันแยม ใส่กระเป๋า พักผ่อน กินแต่บักส้มบักแสอะไร บ่ไปขี้แตกติพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเนี่ยบ่มันกินข้าวเลยเนี่ย กินแบบ แอปเปิลก็หมักอัน ลูกพุ้นน่ะ ลูกพลัมน่ะ ลูกพลัมไป3หน่วยน่ะจ้ำพริกเกลือพี่ว่าพี่น้องว่า ท้องฟดโบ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 อยู่นี่ เขาบ้านตกท้องอยู่ ตื่นขึ้นมากินกาแฟแล้วส่งกาแฟขึ้นไปให้แล้วกับน้ำ วิตามินซี เช้าละแก้วซุมื้อ กินแล้วก็ อีหลากอีเลีย ลงมาเป็นละจน10 โมง เฮ็ดแนวกินไว้ถ่าเรา
พี่น้องพี่น้อง
เอาเปิดใส่อันนี้เด้อ
พี่น้อง
เสียงมันดัง
พี่น้องยายบลสิตายแบบ
ถ่ายคลิปเลี้ยวลง
ดอกมันบาน
เฮ็ดเฟซส่วนตัวนะพี่น้อง เอามาเปิดเฮ็ด เฟซสาธารณะเป็นครีเอเตอร์ดิจิตอลนะ บัดนี้ มันเป็นสาธารณะแม่นบ่เวลาสิโพสต์หยัง เห็นนำกันไปเบิดโพสต์เรื่องส่วนตัวก็บ่ได้โพสต์แนวใดก็บ่ได้ได้ข้อเสียของมันมันเป็นแนวนี้ล่ะเก็บบนบาด จักสิเฮ็ดต่อบ่บุ แต่ว่าก็
อุ้ยยายบลบ่จักเขา
มีโฆษณาเข้าของยายบลมีโฆษณาเข้ามีรายได้แล้วเด้พี่น้องคลิปเลี้ยวน่ะ แต่ว่ามันบ่ทันได้มีคลิปปังมันก็เลยบ่ทันได้ อย่างมันตามกำหนดที่เขาว่า กำหนดให้คืออย่าง YouTube เฮานี่ล่ะ ถ้าบ่ถึงเกณฑ์ เขาก็บ่โอนเข้าให้จั่งซี้นะ บัดนี้มันคลิปเฮาบ่ทันได้ปังคลิปเฮาได้คลิปละหน่อยๆมันก็เลยสะสมสะสมอยู่หั่นจนกว่ามันสิได้ครบ กำหนดเขาเขาจั่งสิโอนให้จั่งซี้นะ บัดนี้ เฟซเฮาน่ะมันเป็นเฟซสาธารณะบัดนี้พี่น้อง
พี่น้องพี่น้องป้องไป
โพสต์หยังก็บ่ได้โพสต์เรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นไม่ได้เลยนอกจากสิคุยกันทางพุ่นล่ะ
ยาย บลกะสรรหาแตะดอก
ทาง Messenger พอไงอย่างนี้บุญลืม บ่ลืมดอกจะมาเอาลง แม่นหยังมาติ นมผึ้ง นมผึ้งพี่ชายเรามาให้ พี่ชายเรามาให้เดี๋ยวผมจะเมื่อบ้าน เราให้เอาเมื่อบ้านครึ่งกิโลละกระปุกละครึ่งกิโล นมผึ้งแบบที่ บ่แม่นน้ำผึ้งเลยบ่แม่นเป็น แคปซูลเลยพี่น้องเป็นนมเหลวอ่ะ เราไปกินกับแยมหรือไป กินกับหยังก็ได้ กินกับหมาก อะโวคาโดแซ่บ นมผึ้งอันเนี้ย มันบ่หวานบ่เลี่ยนคืออย่างน้ำผึ้งนะพี่น้อง ก็สิเอาแยมเอานั่นนะไปฝาก บอกอยู่บ้าน อย่างอื่นบ่เอาดอกพี่น้องมันหนัก กระเป๋าลากก็แม่นอยู่กระเป๋าลากก็ ลากก็จะให้ลากหนักโถย เฮ็ดเหิดเอ้ยมันก็บ่เอาไปกินอิ่มแล้วพอ เป็นหน้าฟ้าไหมคันมาหลายๆเดือนหลายๆ มื้อคันมันมีก็จังสิ อบเอา จังสิตากแดดตากหยังอบเอาไป ให้ทั้งบ้านลองกินเบิ่งแค่นั้นล่ะ ปีนี้บ่เอาหยัง ปีนี้ไม่เอาอะไรเลย เอาแต่แยม กับนมผึ้ง แค่นั้นล่ะพี่น้อง
ไม่ดอกไหลสรรหาตั้งแต่
What time you finish work you come home?
<sighs>
Evening today.
No, I drive the last 4 o'clock.
4 o'clock evening.
Not in morning. <laughs> Afternoon.
Afternoon. 4 o'clock afternoon.
Go home after 6. Not work any extra. No. I do when I go home.
บ่ไปนำก็เหงาแหละ เพิ่นห้อยเสื้อเพิ่นได้ห้อยเพิ่นก็ห้อยเด้อเพิ่นเห็นห้อยไปถึงหัวเจ้าของก็ห้อย โอ้ยพี่น้อง กินยากเนาะกุ้งอันนี้แหม บ่อนกินมันบ่หลาย บ่อนทิ้งมันหลาย ไปผู้เดียวโลดมื้อนี้บ่ไปนำดอก 4 โมงแลง บ่าย 4 โมง มาดอกว่าซั่นว่า น้องตะกร้ามล่ะพี่น้อง กินนั่นกินนี่ก็กินข้าวบ่ได้แล้ว ไปห้างยามใดว่าอยู่บนมักกุ้ง มักปลา ปลาแซลมอน มักกุ้ง ไปจั่งซี้ก็ไปเห็นก็ อยู่เอาบ่ อยู่เอาบ่ เฮ้อ เฮ้อ บ่เอา บ่เอา เบิ่งราคาแล้วแพง เบิ่งราคาแล้วบักแพง บัดมันกินแล้วหน่อยๆ นึง เดี๋ยวเอาไปกินนั่น กุ้งขาว กุ้งกุลา กุ้งแม่น้ำบ้านเฮานี่บ่ดีติ บ่แกะยาก บ่ แนวกินหลาย บ่อนกินหลายกว่านี้อีก พี่น้อง หัวมันก็มีมันอยู่ คันเฮาไปนำสิก็พอได้หมู่ มีหมู่เว้าจั่งเด้ พ่อใหญ่ก็ได้ ตะลิโตนซะ ไปแล้ว เอื้อยบนสิตัดเล็บ เอื้อยบนสิแพ็คกระปุก แพ็คกระปุกอันนั้น ปุกแยมกระปุกของ เก็บเสื้อผ้าเข้าตรงเข้าตู้ไว้ หน้าฟ้าใหม่ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง สิได้มายามใด สิได้ไปยามใด พ่อใหญ่ลาวสิลงไป เดือนใด เดือนตุลา วันที่เท่าใด กลับเท่าใด ต่อปีหน้า ยายบุญสิมาวันที่เท่าใด กลับวันที่เท่าใด จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง มันอีกโดนอยู่พี่น้อง อือฮึ คุณ เอาเศษขยะไปทิ้งให้เมียด้วยบัด ยายบนว่าเมียอีบนบอกว่าเต็มปากเลยยายบนเอิ้นแต่เมียเมียล่ะบัดนี้ มันมี <laughs> เว้าเรื่องว่าผัวเมียผัวเมียเนาะพี่น้องเอาอยู่นำกันไปนี่แล้วก็เว้าไปเถอะเนาะ เพราะว่า พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเพิ่นก็พาเอิ้นพาเว้าจั่งซั้นล่ะ อันมีอัน ยายสังวาน ออกสื่อโลด ยายบนบอกเราไปเรียบร้อยแล้วล่ะสั่ง ยายบนบอกเราไปเรียบร้อยแล้วยายบนสั่งเรา <laughs> แล้วว่า มาอัน แค่มาเที่ยวดูทำตัว จุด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  ไปดูช่องอื่นบ้างว่าซั่น แล้วเขามาเม่นเน็บเจ๊บน แค่มาเที่ยวไปดูช่องอื่นบ้าง แค่มาเที่ยวดูทำตัว จุดจุดจุดไปดูช่องอื่นบ้างว่าซั่น ยายบนกะแล้วไป ยายบนก็บ่ได้ว่าหยังเมื่อ 3-4 มื้อมานี่ เมื่อวานมาอีกเมื่อวานมาอีก เมื่อวานมาอีกว่า ไอ้หยังล่ะ ไม่มีกระจกส่องหรือว่าซั่น เออว่ายายบน ไม่มีกระจกส่องหรือ ประมาณว่า ยายบนบ่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกเบิ่งเงานะปะเจ้าของอะนะ แม่นมีบ่กระจกอะคือบ่ส่องเบิ่งแน่คือให้คำเว้าส่องกลับไปหาเจ้าของแท้ การที่คุณจะมาว่าคนอื่นน่ะ คุณต้องดูตัวเองก่อนไหมคุณสังวาน โอ้ยยายบนละสั่งยายบนก็เลยบอกเรา สั่งนาทีนี้บ่แม่นสั่งอีหยังบ่แม่นสั่งหนักหนาบ่แม่นนั่งสั่งหนักหนาอีหยังคักดอกพี่น้องสั่งคำเว้าสั่งเราบ่จัก สั่งเราบ่เบิ่งเจ้าของเนาะว่าให้คนอื่นน่ะ จังใดจังว่าอั่น ที่บ้านไม่มีกระจกหรือเนาะ อันเบ้นก่อนก็ว่า แค่มาเที่ยวดูทำตัวจุดจุดจุดดูช่องอื่นเขาบ้างดูคนอื่นเขาบ้างแล้วว่าซ่านว่าเฮาน่ะพี่น้อง โอ้ก็พูดไปเด้อยายบนว่า ยายบนว่าเอามาหยังกระจก เอามาให้เจ้าส่องเบิ่งเจ้าบ่ บ่หาต้านให้ข่อยส่องดอกข่อยฮู้อยู่ว่าข่อยเฮ็ดหยังแล้วเจ้าน่ะเบิ่งบ่คำเว้าของเจ้าน่ะมันสะท้อนบ่ต้องใส่กระจกเจ้านั่น สะท้อนไปหาเจ้าล่ะคำเว้าของเจ้าน่ะให้รู้ว่าตัวตนของเจ้าคือ เป็นยังไงน่ะยายสังวานยายบุญบ่อยากเว้าดอกเจ้า โอ้ยกินอิ่มแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้มัก กล้ามมันนี่เอาจังไดนี่เอาไว้แต่ทุบแกะกินเล่นติพี่น้อง อันนี้ก็กินเล่นแล้วจนอิ่มแล้วบัดนี้ยายบุญสิกินหมากไหม้เด้บัดนี้ แซ่บพี่น้องมากอัน หอมหวาน หมกเนกตาลิน เอาทำนี่แหละพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆได้จ้า แล้วผลกับ เดี๋ยวว่างๆสิไล่อยู่ดอกมือนี่สิไล่อยู่ช่วงแรงๆบ่ายๆเด้อคันเน็ตดีคันเน็ตบ่ดีก็แล้วไปเพราะว่าเน็ตเบิดแล้วเพราะไงเราจะบ่เติมแล้วเพราะว่ายายบนจะเมื่อแล้ว บ่ซื้อเน็ตต่อแล้วเน็ตมันแพงนะพี่น้อง เน็ตเมืองนอกแพงแฮงเอาขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย